กะหล่ำปีหวาน กับน้ำซุปในปริมาณปานกลาง เนื้อวัวคุณภาพสูงที่เคี้ยวได้เป็นสุข และซอสถั่วลิสงนั่นเองเพิ่มรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และอร่อย อร่อย มันมีรสชาติดีใช่ไหม เฮ้ย มันไม่ได้รสชาติแย่
พระเจ้า เขามีใบหน้าที่พึงพอใจมาก อันนี้อร่อยถึงแม้คุณจะต้มบะหมี่ที่นี่ มันคล้ายกับเส้นพาสต้า แต่มีด้านที่หนากว่าใช่ไหม ถ้าคุณใส่มันลงไปในน้ำซุปที่เหลือ แล้วต้มมันกับน้ำซุปมันจะผสมผสานเข้ากับน้ำซุป และรสชาตินั้นช่างวิเศษจริงๆ
คุณ ฝ่าบาทรับปากก่อนจะส่งข้ามาที่นี่ หลังจากทำลายอาณาจักรแล้ว ถ้ามีของที่อยากได้ ฉันสามารถเอาสิ่งที่ฉันต้องการ เขาไม่ต้องการอะไรจากอาณาจักรเล็กๆที่สกปรก แต่ฉันคิดว่ามันเพิ่งเกิดขึ้น
นี่อะไร เกิดอะไรขึ้น
อะไร นี่คืออะไร หืม
ตอนนี้เจสเปอร์ ถ้าคุณทำได้ตามที่คุณต้องการ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ฉันจะขังคุณไว้ ถูกขังไว้จนกว่างานธุรการจะเสร็จสิ้น และฉันจะพาคุณไปที่อาณาจักร
แล้วต่อจากนี้จะต้องเสี่ยงชีวิตทำกับข้าวอีกไหม แต่อย่าคิดว่าจะคบคนอื่นได้ คุณไม่คิดว่าการมีเจ้าหญิงแสนสวยที่มีผมสีบลอนด์และดวงตาสีฟ้าคงจะดีใช่ไหม
การให้อภัย
หรือเจ้าหญิงผมแดงที่ดูยั่วยวน
ฉันไม่คิดแบบนั้น
ไม่ คุณต้องคิดให้ถี่ถ้วนแล้วตัดสินใจ
แล้วตอนนี้คุณต้องการให้ฉันยกเลิกการตัดสินใจของฉันหรือไม่ พาเธอไปและให้อาหารเธอแล้วขังเธอไว้ใหม่
วะเดี๋ยวก่อน
คุณเป็นของฉัน
หัวของฉันยังคงปวดหัว อิ่มท้องก่อนแล้วค่อยว่ากัน น่าอร่อย ฮ่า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 รสชาติอร่อย ฮ่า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 
ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่
ถ้าทำแบบนี้จะอร่อยขึ้นนะ
มันเหมือนกับคาถาของแม่มดหรือไม่
คนนี้คิดว่าฉันเป็นแม่มดด้วยเหรอ มันค่อนข้างไร้เดียงสา บอกเลยว่าใช่ สุภาพบุรุษ คุณต้องการที่จะลองไหม
ใครเหรอ ฉันเหรอ มันสนุกจัง
เสร็จแล้วเหรอมาดูกัน ว้าว น่าเกลียดแค่ไหน ดูฉันทำสิ ก่อนอื่นให้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำผักกับไข่ปรุงแล้ว มาคลุกในหม้อข้าวสวย ในที่สุดก็ปั้นจนได้รูปทรงกลม
โอ้
ถ้าคุณทำอีกครั้งฉันจะคอยดูคุณ ในฐานะสุภาพบุรุษคุณมีมือที่ใหญ่ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติ ที่คุณจะปั้นลูกบอลให้ใหญ่กว่านี้
เธออาจไม่ใช่แม่มดที่ชั่วร้าย ฉันรู้สึกได้ถึงการจ้องมองของพระองค์
ขอบคุณสำหรับอาหาร ธัญพืช ความหวานสุกกำลังดี มีรสชาติเค็มอร่อย สุภาพบุรุษคุณควรลองด้วย
เอ๊ะ ดีมากและอร่อยมันสะดวกสบาย
คุณชอบมันดีใช่ไหม ฉันจะเอาสิ่งที่เหลืออยู่ ฉันจะให้สุภาพบุรุษด้วย กรุณาแบ่งปันกับผู้อื่น
กินแล้วฟินแบบนี้เหรอ
คุณจะให้คนเลี้ยงหรือไม่ แน่นอนฉันก็ต้องกินด้วย
ไม่ ผมว่ามันไม่จำเป็น
โปรดให้อภัย เอ๊ะ อะไร เอ๊ะ อะไร อะไร ใช่ เขาบอกว่าเขาจะแยกราชวงศ์ออกจากคนรับใช้ ฉันจะอยู่ท่ามกลางเจ้าหญิงพวกนั้นได้อย่างไร ไอซิเลียเห็นได้ชัดว่าเธอจะได้รับการปฏิบัติอย่างขุนนาง ฉันติดอยู่ในวังร้างมาทั้งชีวิต แล้วฉันถูกปฏิบัติเหมือนเป็นเจ้านายในช่วงเวลาแบบนี้เหรอ ฉันต้องเข้าไปใช่ไหม
ท่านจะขัดคำสั่งของพระองค์ไม่ได้
ดีล่ะ ฉันรอดชีวิตจากดยุคบ้านั่น จะทนเหมือนสาวใช้หรือน้ำล้างเท้า โอ้พระเจ้า เพราะเห็นแก่พระคริสต์เหรอ